วิธีลบไฟล์ขยะในไลน์ช่วยให้ไลน์ของเราทำงานได้ดีขึ้น แก้ไลน์ช้าไลน์อืดมาทำพร้อมกันแบบง่ายๆได้เลยครับ เริ่มต้นให้กดเข้าไปที่ไลน์ เข้ามาแล้วมากดหน้าหลักตรงนี้ ต่อไปกดฟันเฟืองการตั้งค่าตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เลื่อนหน้าจอลงมา เลื่อนลงมานะครับ แล้วมากดแชทเมนูนี้นะครับ ต่อไปนะครับให้เลื่อนหน้าจอลงมาข้างล่างจนสุดเลยนะครับ แล้วมากดลบข้อมูล เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็รอโหลดข้อมูลสักครู่นะครับ โอเคครับ เมื่อโหลดข้อมูลเสร็จแล้ว ในหน้านี้เพื่อนๆสามารถดูได้นะครับว่า LINE ใช้พื้นที่มือถือของเราไปเท่าไหร่ มันจะมีข้อมูลให้เราดูตรงนี้ และเราสามารถลบไฟล์ขยะในหน้านี้ได้อยู่ 2 ส่วน ส่วนที่ 1 ข้อมูลแคชตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถมากดลบด้านหลังได้เลยนะครับ ถ้าลบในส่วนนี้ข้อมูลจะไม่หาย ก็กดลบได้เลยครับ เสร็จแล้วก็กดลบ โอเคครับ ถ้าเราลบข้อมูลในส่วนที่ 1 เราจะได้พื้นที่คืนในมือถือได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับ และในส่วนที่ 2 จะเป็นไฟล์ที่อยู่ในประวัติแชทไลน์ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์รูปภาพที่ส่งให้กัน ไฟล์วิดีโอ ข้อความเสียง รวมไปถึงไฟล์อื่นๆนะครับ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะลบก็สามารถลบได้เลยนะครับ แต่เพื่อนๆคนไหนนะครับที่กลัวว่าข้อมูลประวัติการแชทจะหายนะครับ แนะนำให้ไปสำรองข้อมูลก่อนมาลบในส่วนนี้จะดีที่สุดแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับไม่มีความกังวลในเรื่องของข้อมูลที่เกี่ยวกับไฟล์ใน LINE นะครับก็สามารถลบส่วนนี้ได้ ให้เรานะครับมากดลบข้อมูลทั้งหมดตรงนี้ได้เลยครับ เสร็จแล้วก็กดลบ โอเคครับ เมื่อเราลบข้อมูลทั้งสองส่วนเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้พื้นที่กลับคืนมาในมือถือค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ก็จากตัวอย่างก่อนที่เราจะลบไลน์ใช้ข้อมูลมือถือไป 2.3 กิกะไบต์และหลังจากที่เราลบข้อมูลทั้งสองส่วน จากตัวอย่างนะครับไลน์ก็จะใช้พื้นที่ในมือถือเพียง 339 เมกะไบต์ได้พื้นที่คืนมาเกือบ2 กิกะไบต์เลยนะครับ โอเคครับ นอกจากเราจะได้พื้นที่คืนมาเยอะแล้วนะครับไลน์ของเราก็จะมีข้อมูลที่ไม่จำเป็น น้อยลง ช่วยให้ไลน์ของเราทำงานได้ดีขึ้น อีกทั้งนะครับยังจะช่วยในเรื่องของแก้ปัญหาไลน์ช้าไลน์อืดได้นะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ